Radio contact with the outside.
เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์พบกับผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยโดยวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเติมเกมในแบบราคาถูกๆใช่ไหมล่ะบางคนเนี่ยโอ้โหถังเฉินจะมาเติมแพ็คไหนดีแพ็คไหนสุดคุ้มบอกเลยว่าวันนี้สิทธิพิเศษนะครับผมสำหรับใครที่เติมกับร้าน PowerPay เนี่ยลดสูงสุดถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดังนั้นเนี่ยห้ามพลาดกันเด็ดขาดอ่ะเดี๋ยวถังเฉินก็จะมาแล้วใช่ไหมล่ะทุกคนไม่ได้เติมแพ็คไหนนะครับผมสามารถมาจัดที่ร้าน PowerPay ได้บอกเลยว่าแพ็คราคาถูกๆกันทั้งนั้นอ่ะบอกเลยว่า PowerPay เนี่ยเติมถูกอยู่แล้วในวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม นี้ลดสูงสุดเข้าไปอีกนะผมบอกเลยว่าถูกกว่าเดิมอย่างมากดังนั้นเนี่ยเติมยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะสำหรับใครที่แบบรอถังเฉินนะยังต้องจัดต้องจัดการันตีไปเลยเอาล่ะนะผมเข้ามาที่เพจ PowerPay จะพิมพ์ว่า P O W E R P A Y หรือว่า กดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้หลังจากที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีผู้ติดตามมากกว่า แปดหมื่น คนนะครับเอ้ย เก้าหมื่นแปดพัน เอ้ยนั่นแหละ เก้าหมื่นแปดพัน คนนะครับผมขออภัยด้วยนะจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่ทักข้อความจากนั้นเนี่ยพิมพ์เข้าไปว่าเติมเกมครับจากนั้นเนี่ย PowerPay ก็จะบอกว่า go to shop นะครับผมก็ทำการกดเข้าไปได้เลยขอบอกก่อนเลยนะว่า PowerPay ตอนนี้เนี่ยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วทุกคนอยากเติมตอนไหนเนี่ยสามารถเติมได้หมดเลยแล้วกดเข้าไปครับผมอ่าประมาณนี้จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกหาเกม Douluo Dalu ของเราอันนี้โหลดช้าไปนิดนึงอ่ารอก่อน อ่าจะมาหน้านี้ครับผมเราก็เลื่อนไปเลยนะไหนว่าเกม Douluo Dalu เรานี่นะครับผมอยู่นี่นะผมลดสูงสุดถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม นี้อ่ะก็จะมีแพ็คโบนัสนะก็จะลดเหมือนกันแพ็คตัวนี้ก็ลดเหมือนกันนะครับผมตอนแรกเนี่ยโอ้โหราคาสูงตอนนี้เนี่ยลดเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแพ็คถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมแพ็คใหญ่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครขึ้นเลเวลหกสิบใช่ป่ะแพ็คตัวนี้เนี่ยมันรีเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมจำได้เนี่ยแพ็คตอน หนึ่งหมื่น เพชรใช่ป่ะ หนึ่งหมื่น เพชรก็ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมตอนนี้เนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนลดราคาให้เราวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสาม นี้นะครับผมเป็นราคา สามพันห้าสิบ บาทนะโอ้โหโคตรถูกเพราะฉะนั้นแล้วต้องเติมนะเดี๋ยวสาธิตวิธีการเติมกันแล้วกันเนาะวิธีการเติมเนี่ยเติมยังไงเดี๋ยวผมจะจัดให้ดูเลยอ่ะจากนั้นอย่างแรกเลยนะผมให้เราเนี่ยทำการเลือกแพ็คที่เราต้องการอย่างเช่นผมต้องการที่จะเติมอ่าแพ็ครายวันก็ได้นะแพ็ครายวันเนี่ยจะแปดสิบห้าบาทโอ้แปดสิบห้าบาทเองอะทุกคนทำการก็กดไปเลยนะผมอ่าแพ็ครายวันแปดสิบห้าจากปกติเก้าสิบเก้าอ่ะทุกคนโอ้โหต้องเติมแล้วเปล่า <laughs> แล้วก็ทำการเลือกตรงนี้นะครับผมอ่ะเป็นเอ่อ BLACKLiST นะครับผม BLACKLiST โอ้โหจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้แล้วอ่าไหนวะสักครู่ทุกคนอ่านี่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 ตรงนี้ครับผม BLACKLiST S วัน แล้วเราก็ทำการกดต่อรองราคาเลยนะครับผมตรงนี้ปั๊บแล้วก็กดไปที่อ่าโปรแกรมการแข่งขันอ่าจากนั้นเนี่ยจะมี เอ่ออะไรเนี่ย ให้เราเอ่อ <laughs> ไม่ใช่ดีนะครับผมจะมีสลิปตรงนี้เลยนะครับผมให้เราโอนทางไหนนะครับผมอ่าทุกคนก็ทำการโอนไปเลยนะนี่เขาก็จะบอกว่ายอดชำระแปดสิบห้าบาทแล้วก็อ่าเลขนะครับผมเลขบัญชีธนาคารโอนมาตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราทำยังไงต่อไปแน่นอนเลยว่าเราต้องส่งเอ่อส่ง ยู ไอ ดี ให้เขานั่นก็คือหนึ่งเลยนะผมถ้าคุณล็อกอินผ่านทาง Fan page คุณก็พิมพ์เข้าไปว่า Fan page จากนั้นเนี่ยเป็น ไอ ดี รหัสผ่านแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของคุณนะครับผมแล้วก็เลเวลของคุณด้วยนะบอกให้ละเอียดละเอียดตามที่เขาบอกเลยนึงอ่าอย่างแรกก็คือคุณล็อกอินผ่านไหน Fan page หรือว่า Facebook คุณก็ใส่ไปอย่างแรกบรรทัดที่สองใส่ไปครับผม ไอ ดี ที่ล็อกอินแล้วก็รหัสผ่านด้วยนะเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะผมเผื่อเขาจะติดต่อกลับมาบางทีเข้าไม่ได้อะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็ต่อไปเนี่ยอย่างที่สามก็คือ password ที่เราใช้อย่างที่สี่นะครับผมก็จะเป็น เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเราเล่นเซิร์ฟไหนก็อย่าลืมบอกเขาด้วยนะแล้วก็ชื่อตัวละครเลเวลตัวละครที่เราเอ่ออยู่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็บอกเขาไปด้วยเพื่อที่จะไม่ได้เติมผิดพลาดเนาะเขาเอ่อเขาจะได้ล็อกอินถูกอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะเติมเกมนะผมบอกเลยว่าช่วง สิบสองถึงสิบสาม อ่าสิงหาคมนี้นะเป็นวันแม่นะ <laughs> แล้วเนี่ยลดถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปเติมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนโอ้โหอย่าลืมด้วยล่ะถังเฉินเนี่ย limited จัดเลยนะถ้าไม่เติมก็ พลาดบอกเลยว่าพลาดจริงๆนะ สิบสองถึงสิบสาม นี้ลดสูงสุดถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับร้าน PowerPay ทุกคนไปเติมกันได้
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes still you're on my way fuck you bitch ว่า three four กูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงมันเพราะ